สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า ต๋อนนี้มา 5 โมง 14 นาทีแล้วเจ้า เอาหลัง 8 ศอก ต๋า 2 เส้นเกิ่งลงเหมือนเดิม วันนี้น้ำจ้องเงียบ บ่มีใผมาเลยเจ้า โอเคเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า โอ๊ย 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 เจ้าป้าได้หยังเจ้า เจ้าป้าได้ปลาร้าเจ้า หมานๆ เจ้า ได้ปลาร้าเจ้า นี่เจ้าเหมือนงูเลย ลูกป๋าพันป๋าเจ้า <laughs> ป๋านิลสอง ป๋าแวนสองเจ้า เขย่าก็บ่ค่อยออกกันเลย ลูกป๋าพันป๋าเจ้า สองตั๋ว ก็เดี๋ยวแม่มันก็มาแล้วเจ้า <laughs> ต๋อนนี้นะลูกมันมาก่อนเจ้า ก็เดี๋ยวแม่มันจะมาแล้วเจ้า ฮ้องแม่มาเจ้า ลูกอยู่ในข้องนี้ ว้าย โอ๊ย ปลานิลเจ้า <laughs> เจ้าป้าต้องเดินไปเรื่อยๆ อะเจ้า เพราะว่ามันบ่อันเข้าเลย อยู่กับตี้ เลยต้องเดินตกไปเจ้า สไตล์หนึ่งตั๋วเจ้า เปลี่ยนโมงเรื่อยๆ เจ้า ปลานิลสองตั๋วเจ้า จะลงก็บ่ลง <laughs> สุดยอดเลยเจ้า บ่ยอมลงเจ้า โอ๊ย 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 ปลากดเจ้า ออดแอด ออดแอด โอ๊ย ติดนึ่ง ติดนึ่งเจ้า ลูกป๋าพันป๋าเจ้า <laughs> ย้ายไปตกเจ้า ตกได้กำนึ่งก็ย้าย สองกำก็ย้ายเจ้า สไตล์นึ่งเจ้า โอ้ จ๋ำ จ๋ำเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า เอาป๋าข้างลายก่อน จะหลุดแล้วเจ้า <laughs> ป๋าตะเพียนทรายนี่ตึงแบบว่า สุดยอดเลยเจ้า โอ๊ย เอาป๋าออกก่อนเจ้า ป๋าตะเพียนกับป๋าขาวเจ้า โอ๊ย ป๋าสร้อยนกเขา น้ำตื้นขนาดเจ้า แต่ว่าเข้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งเจ้า โอ้ โอ้ โอ้ย ได้หลายเลยเจ้า โอ้ย ป๋าสร้อยข้างลาย ตกไปหมดเลยเจ้า ป๋านิลตั๋วใหญ่เจ้า แล้วก็ป๋าสร้อยข้างลาย ขำยังได้กั๋นล้ำเป๋นเหลือเนี่ย ลูกป๋าพันป๋าเจ้า <laughs> แต่มองนี่ได้เจ้า น้ำตื้นขนาดมันมาเล่นตั้งตี้น้ำตื้นนี่เจ้า ป๋านิล ป๋าสร้อยอะหยังก็ยังเข้าอยู่เจ้า ขนาดตื้นตื้นเจ้า ขี้โคลนนัก ป๋าสะเด็ดกับป๋านิลเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า จะได้ก่อเจ้า ลงไปเกิ่งตั๋วแล้ว <laughs> ได้อยู่เจ้า ป๋าสะไตเจ้า มันลักมาน้ำตื้นเลยเจ้า โอ้ย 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 มันมาเจ้า ป๋าสร้อยมนตั๋วใหญ่สองตั๋วเจ้า <coughs> ป๋ามันต๋ายน้ำตื้นเจ้า ดีมันกระโดดบ่ป๊นเจ้า ป๋าสร้อยตั๋วใหญ่เจ้า โอ้ ป๋านิลเจ้า ป๋านิลกับป๋าแว่นเจ้า โอ้ <laughs> ตั๋วใหญ่ล้ำไปเจ้า ป๋าจับมาเจ้าก็ตกไปเลย อ๋อ นึกว่าบ่เข้าเจ้า ยังลักมาเข้าอยู่ <laughs> เข้าแบบนิ่มๆ อึบ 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 เอ้า เอ้า กระโดด กระโดดเข้าไปเจ้า ป๋าสร้อยมนน้อยเจ้า ตั๋วมองหายนี่ <laughs> เสียใจ๋แต๊ละเจ้า น้ำตื้น <laughs> ก่อนได้ป๋านี่เยาะเย้ยเจ้า โอ้ย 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 ได้สามตั๋วเจ้า โอ้ย ป๋าสร้อยตั๋วหลวง จ๋ำโพ่ อารมณ์บ่ดีเจ้า ตั๋วจัดงาม ป๋าใหญ่ไปใหญ่บ่เจ้า ดู หันมันหันฮู้แต๊เนอ โอเคเจ้า <laughs> มืดแล้วเจ้า ยุงก็นัก จบคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ เจ้าป้าก็เดินเลาะมานี่เจ้า เลาะมา เลาะมาจากตังนี้เจ้า ตังนี้ตังลุ่ม นี่เจ้า เจ้าป้าเลาะมา เดี๋ยวจะต้องเดินลงไปแหมเจ้า ลุยน้ำปิ๊กไปแหม แล้วก็มืดละ เดี๋ยวจะบ่หันตาง <laughs> โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า เออ ว้าย ป๋าข้าง วันนี้ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า ได้สักกิโลอยู่เจ้า มันไปได้อยู่ตี้โม่งตี้อันสุดท้ายเนี่ยเจ้า ไปเกิดเอาตังหั้นก็ได้อยู่ ป๋าก็เข้าอยู่เจ้า ตั๋วงามๆ นี่เจ้า ได้ป๋าหลาด ป๋านิล ป๋าสร้อย ป๋าสร้อยนกเขาเจ้า โอเคเจ้า นี่เจ้าป๋า ก็ถือว่างามอยู่ ตั๋วงามๆ อยู่ ป๋ามันไปต๋ายน้ำตื้นเจ้าป้า ตกเกิดหานั่นเจ้า ตี้หัวโก้งพอดี ป๋ามันก็มาเล่นอยู่ต๋ามนั้นเจ้า ก็เลยได้มา ตี้จริงยกตกตี้เก่าหื้อมันเข้าเลยเจ้า เดี๋ยวนี้ตี้หั้นมันก๋ายเป๋นเข้าไปแล้วเจ้า ต้องเดินเลาะเลาะเลาะไป เป๋นผีบ้าตาบอดเจ้า จ๋ำก็ดีก๋ำ กล้องก็ดีก๋ำ กั๋วกล้องตกน้ำ จ๋ำก็ซ้ำหลังใหญ่เลย ยกนี่ อันนั้นก็ยก อันนี้ก็ยก โอ้ย อิดขนาดเลยเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามฮับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อเจ้าป้านะเจ้า ช่วงนี้อากาศเป๋นพิษเจ้า หมอกควันเต็มเลยวันนี้ซ้ำหายอะ มีกะใบบงปิ๋วมาเต็มเลยเจ้า ควันแน่นหนาขนาดละ ฮักษาสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย